Last night you don't cry. <laughs> You don't cry Mahmoud. <laughs> ทุกคนก็จะร้องไห้ Me too. I wanna cry too. You don't cry. You don't cry.
You cry. I see you.
مش عارف يعيط. No, I don't cry.
I see you.
คือแบบเราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอเขาอีกเมื่อไหร่ไงจะได้เจอหรือเปล่าทุกคน แล้วแบบถ้าเจออีกทีก็อาจจะ5 ปี10 ปีข้างหน้าแล้วแบบมันแก่แล้วทุกคนเข้าใจไหม
เกิดจากความรักความศรัทธามาประสานกัน เกิดเป็นความฝัน บนเส้น
คืนนี้นะฮะเป็นคืนสุดท้ายแล้ว
قول له اسال بقى كل واحد.
นะที่ผมอยู่ที่เมืองดุมยานะก่อนที่จะไปไคโรพรุ่งนี้นะผมก็มาลาเพื่อนๆมาเจอเพื่อนๆแก๊งเนี้ยเป็นแก๊งที่ผมนั่งกินน้ำชาด้วยกันทุกคืนมีความสุขมากสนุกมาก
هيوحشنا قد إيه كانوا يقولوا عنه.
แต่คืนนี้รู้สึกว่าแบบมันรู้สึกแปลกๆอะทุกคนใช่แบบพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เจอแล้ว
يا مقفول.
แล้วแบบจะเจอกันอีกทีไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันก็แบบเศร้าอะทุกคน
يا مقفول.
Last night
هو كده.
you don't cry. <laughs> You don't cry Mahmoud. Mahmoud อย่าบอกนะว่าร้องไห้จริงแสดงหรือร้องไห้จริงเนี่ย
แดง
Mahmoud you don't cry. <laughs> You actor. You actor.
قول يلا خش.
Actor? <laughs> No.
You cry.
ممثل. بقول لك انت ممثل.
I will miss you Hamasa Mahmoud
من تو.
Abadil Bezo Duha Mahmoud
Trezeguet.
Trezeguet
نمشي.
Bolbol
Bulbul.
Bolbol ผมคิดถึงพวกเขาแย่เลยทุกคน
And we all miss you. We all miss you too.
Yes. Yes, I know.
قرب.
I me too.
We all miss you too, brother.
واشرب الشاي وانت بتتكلم.
انت في بكت.
อ๋อเขาบอกว่าให้กินน้ำชาด้วยปกติเรากินน้ำชาตลอดกันทุกคน
مالك؟
<laughs> ร้อน <laughs> ลืมซบ
Bulbul cry.
نمشي.
<laughs> I think you cry.
I cry.
You because you
I'm not actor. I cry.
really?
Yeah.
How did you feel?
قول حاجة.
Sad.
Sad.
قول له إيه؟ مش عارف.
Really?
Yeah.
Why?
مش فاهم اي حاجة خالص. والله.
مش تايلاندي.
Because you back to home.
Yes. You don't cry. มันจะร้องไห้จริงหรือเปล่าทุกคนนี้ <laughs> กูไม่เชื่อด้วยนะ
خلاص بقى. معلش معلش.
عندكم والله يا جماعة.
You actor.
خش بقى.
<laughs> No.
دي أمه. دي أمه.
You ร้องไห้จริงทุกคน
حبيبي.
Bulbul back to home.
حبيبي يا بوي.
Yes, yes.
حبيبي.
استحق ان أنا امشي.
See you next year.
عايز حاجة؟
ฮะ
I said, do you need something?
บอลบอล <laughs> มาสลามะอิลลิกะ
مع السلامة. السلامة.
อิลลิกะ
السلامة.
นี่ทุกคนผมว่ามะฮมุดร้องไห้เนี่ยทุกคนนะแต่ตอนนี้ยังเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวร้องไห้เพราะเดี๋ยวเรามีเตะบอลกันก่อน You don't cry.
I cry.
I play football with you.
ماشي يا صاحبي،
I can't play football because you
هبقى اكلمك في اللي قلنا عليه.
back to home.
Last match last night you don't cry. <laughs> ทุกคนก็จะร้องไห้ Me too. I wanna cry too. <laughs> คนก็ร้องไห้จริง
Please, please,
You are my best brother Habibi.
please. Habibi.
<laughs> Abadil Bezo every guys I love Habibi.
حبيبي.
ทุกคนกูจะร้องไห้จริง <laughs> ยังไม่ถึงเวลาทุกคนคือตอนเนี้ยเรากำลังรออยู่เดี๋ยวจะไปเตะบอลด้วยกันเป็นครั้งสุดท้ายเป็นแมตช์พิเศษที่เขาจัดแบบว่ารวมตัวกันเพื่อที่จะให้ผมเตะบอลกับเขา แล้วก็หลังจากนั้นก็น่าจะแยกย้ายแล้วทุกคน
قول له تشاي. شاي يعني أيوه بالتايلاندي.
ใช่ เอ้ยเริ่มซึมว่ะ
Say شاي.
<laughs> มัน
شاي شاي شاي.
รู้สึกยังไงก็เดี๋ยว
شاي.
ค่อยเปิดกล้องอีกทีนี้แล้วกันทุกคนเดี๋ยวผมคุยกับเพื่อนๆก่อนก็ไปเตะบอลแล้วก็เดี๋ยวหลังเตะบอลนะทุกคนเราจะลากันแบบจริงจังจะกอดจะอะไรกันผมว่าตอนจังหวะนั้นแหละน่าจะมีคนร้องไห้ แต่เมื่อกี้เขาเกือบร้องไห้นะ แต่คนที่ไม่ร้องไห้แน่ๆคือคนนี้ โอ้มันอยากกลับบ้านมาก <laughs> กูอยากอยู่ต่ออีกสักวันสองวันมันบอกว่ามันไม่อยากอยู่แล้วมันจะไปไคโรแล้วทุกคน จริงๆผมอยากอยู่ต่ออีกสักวันสองวันแต่ไม่เป็นไรก็ไปไคโรก็ได้แบบไปเจออะไรใหม่ๆไงยังมีอีกหลายอย่างเราอย่าหยุดที่เดิมนะทุกคนเราต้องไปต่อนะชีวิตเราต้องไปต่อ ก็ถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายกันเติบโตด้วยนะ
เราอยู่ที่เดิมไม่ได้
อยู่ที่เดิมไม่ได้นะต้องไปต่อ
เออ
โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้ค่อยเปิดกล้องอีกทีนึงหลังจากที่เราเตะบอลเสร็จแล้วก็ถ้ายังไงเดี๋ยวมาพูดถึงความรู้สึกต่างๆแล้วก็บอกเลยว่ามีคนร้องไห้ ตอนนี้นะฮะเราเดินทางมาถึงที่สนามหญ้าเทียมแล้วทุกคน สลามอะลัยกุม
لين عامل إيه؟ عليكم السلام ورحمة الله.
บิสมิลลาห์ โอเค ตอนนี้นะฮะเรามาถึงที่หญ้าเทียมนะเห็นปะข้างหลังเนี่ยใช่ก็เป็นคืนสุดท้ายนะมันรู้สึกแปลกๆว่ะทุกคนคือผมมาเล่นกับเขาเนี่ย3 ครั้ง มันสนุกมากเว้ยแบบมาถึงก็ตื่นเต้นเว้ยแต่พอมาวันเนี้ยมันรู้สึกแบบ ครั้งสุดท้ายแล้วที่ผมจะได้เล่นกับพวกเขาอ่ะ มันสนุก มันแบบท้าทายมันมีความแบบว่ากระดูกคนละเบอร์ทุกคนแล้วภาษาเราก็แบบสื่อสารยากมันท้าทายมากเล่นกับอาหรับเนี่ยบอกเลยว่าสนุกมันซีเรียสอ่ะมันแบบจริงจังมากถกเถียงอะไรเงี้ยเสียงดังโวยวาย มันกดดันมันครบรสอ่ะทุกคน ใช่สนุกมากแล้ววันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว นี่เพื่อนๆที่มาด้วยกัน เนี่ยเพื่อนคนเนี้ย ฮามาซ่าเนี่ยก็เป็นคนที่แบบ ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบมีความทรงจำกับผมเยอะเหมือนกันนะเพราะว่า เขาเคยเลี้ยงขนมผมเขาเคยบอกว่าถ้าเขาอยู่ด้วยอ่ะแล้วมึงจะกินอะไรอ่ะเขาจะจัดการให้เขาเคยเลี้ยงขนมผมเหมือนเมื่อกี้ตอนมาเนี่ยนั่งแท็กซี่มาใช่ไหมคือผมอ่ะจะจ่าย เขาก็เถียงเขาจะจ่ายสุดท้ายเขาเป็นคนยื่นคือเขาได้เปรียบกว่าไงเพราะว่าเขาพูดอาหรับได้ไงผมก็ได้แค่งึ้งงักงึ้งงักเข้าใจไหมเขาก็ยื่นไปให้แท็กซี่ก็เขาเป็นคนจ่ายค่าแท็กซี่เมื่อกี้ทุกคนอย่างเช่นวันเนี้ยเขามาเนี่ยถามว่าเขาเล่นไหมเขาไม่เล่นนี่นะแต่เขามาเพื่อที่อยากดูผมอ่ะ แบบเขาบอกว่าเป็นคืนสุดท้ายแล้วที่มึงจะอยู่ด้วยเนี่ยคืนนี้กูขออยู่กับมึงแบบมาดูเตะบอลอะไรเงี้ยโหโคตรซึ้งอ่ะ เนี่ยส่วนคนนี้ก็ไม่เล่นเหมือนกัน เพราะว่าเป็นตากล้อง <sighs> I'm sad because this last night
You know this guy?
now not
His brother Pirlo.
Bello yes Bello Hamasa
حبيبي يا فيزات.
you don't play football
أنا قاعد اتفرج بس وبقول صح؟ أنا قاعد اتفرج.
มาดูเฉยมาดูเฉย ซึ้งว่ะมันซึ้งนะทุกคนนะเขาบอกว่าเมื่อกี้ตอนบนรถน่ะเขาบอกว่ากูไม่เคยมาทำอะไรอย่างนี้เลยเพื่อนกูเตะบอลสิบสิบคนกูไม่เคยอะไรเลยแต่วันนี้ไม่รู้ทำไมเขาก็อยากจะมาเหมือนมาส่งด้วยแหละ แล้วคืนเนี้ยเราเตะบอลเนี่ยตี 1ใช่ไหมเตะเสร็จก็ประมาณตี 2ก่อนจะถึงบ้านก็ประมาณ 2:30ซึ่งพอกลับไปที่หมู่บ้านนะทุกคนผมไม่รู้จริงๆว่ายังมีใครอยู่ไหม ถ้าคนที่อยู่เนี่ยผมได้อำลาผมได้ นู่นนี่นั่น แต่บางคนไม่อยู่ผมก็ ไม่ได้อำลาก็อาจจะไม่ได้เจอแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าผมไปแต่เช้าไงก็อาจจะไปอำลาทางโซเชียล แต่เมื่อกี้บางคนผมก็ได้อำลาแล้วอย่างเช่นดูฮาอะไรเมื่อกี้คนที่นั่งร้านน้ำชาด้วยกันเมื่อกี้ผมได้อำลาแล้วบางคนเพราะว่าเขาบอกว่าคืนนี้เขาน่าจะไม่อยู่แล้ว บางคนก็ได้อำลาแต่บางคนผมก็ไม่ได้ลาอย่างเช่นฮามามอะไรเงี้ย ฮามามคนที่ใส่แว่นอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้คือคนนี้ก็มีความทรงจำกับผมเยอะเหมือนกันสนุกเฮฮา ผมไม่ได้เจอเขาอะ บางคนผมลาไม่ได้มันก็รู้สึกแบบคาใจอยู่แต่บางคนผมได้ลาก็โอเค เครียดว่ะคืนนี้โอเคเดี๋ยวผมเตรียมตัวเตะบอลก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน รองเท้าเนี่ยผมซื้อมา260 270โดยประมาณนะทุกคนนะคือถูกมากนะแต่พอมาใช้จริงอะทุกคนมันออกแนวใกล้จะพังตั้งแต่วันแรกเลยคือมันของไม่ได้ดีมากไงแต่ก็เข้าใจได้ทุกคนเพราะว่ามันเป็นของชั่วคราวไงแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อมาแบบระยะยาวไง ทิ้งดีกว่านี่มันเกะกะทุกคนมันหลุด มันเกะกะมากเลยเพราะมันหลุดแล้วไง
تلعب يا سيف أصلا.
ยังนึกไม่ออกเลยนะว่าจะทำยังไงกับรองเท้านี่ดี เพราะว่าเราคิดว่าผมน่าจะไม่เอากลับไทยนะเพราะว่า มันกินพื้นที่กระเป๋า จะให้พวกเขาหรือ จะยังไงไม่รู้อีกอ่ะทุกคนค่อยว่ากัน จริงๆมีเด็กขอนะมันก่อน แต่ว่าเราไม่ให้เพราะว่าเราไม่สนิท แต่ถ้าเป็นแก๊งนี้ขอผมให้อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นวันก่อนอ่ะมันจะมีเราไปเล่นกับเด็กกลุ่มนึง ตอนนี้เราก็จะเตรียมตัวลงสนามครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพยายามให้ยูซุฟถ่ายบรรยากาศตอนผมเล่นนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูด้วยว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ผมได้ยินว่าเขาจะให้ผมเล่นเป็นกองหน้าเป็นตำแหน่งที่ผมเล่นประจำคือ2ครั้งก่อนนั้นเนี่ยผมเล่นตำแหน่งประตูนะครับเพราะว่าทีมเขาเต็มแล้ว
สามครั้ง
3ครั้ง ผมเล่นเป็นตำแหน่งประตูไงแต่จริงๆอ่ะผมถนัดกองหน้าผมเล่นกองหน้าผมสายยิงประตูอยู่แล้ว แต่เหมือนกับว่าประตูไม่ครบแล้วไงแล้วผมก็แบบเป็นคนหนึ่งที่แบบมีทักษะประตูเพราะผมเคยเล่นประตูมาก่อนผมก็เลยอาสาเล่นประตูแต่วันเนี้ยผมจะเล่นกองหน้าก็น่าจะมีช็อตยิงหลายๆลูกผมรู้สึกว่าวันนี้ตัวเองน่าจะมาแบบว่าคือเราสัมผัสได้ว่าวันนี้ร่างกายเรามันฟิต
ฟิตฟิต
คิดว่าน่าจะยิงเยอะ ไม่ต่ำกว่า5ลูกอะจริง เพราะว่าผมเคยดูว่าเขาเล่นแล้วแบบ มันยิงง่ายๆเองอะ
เออ
น่าจะได้สัก5ลูกอะถ้าไม่ได้5ลูกเดี๋ยวผมวิดพื้น20ครั้ง
โอเคได้
บนเส้นทางที่เราเดินผ่านมาไกลแสนไกล สิ่งนั้นมันคืออะไร เกิดคำถามขึ้นมาในใจ วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือคำตอบที่ใช่ ฉันเรียกมันว่าความฝัน แต่บางคนมีความฝัน แล้วก็ฝันมันอยู่อย่างนั้น ไม่เคยคิดจะทำตามหัวใจ และก้าวสู่ความฝัน เกิดจาก
กลับแล้วนะทุกคน
أنا اتكلم بقى، اتكلمنا على السوشيال ميديا.
ماشي
ماشي.
ماشي.
امسك بقى.
See you
See you.
next time my brother
ان شاء الله، ان شاء الله.
my brother
I miss you.
see you
See you.
إلى اللقاء
إلى اللقاء.
โอ้เศร้าอ่ะทุกคน เราจากกับคาลิดแล้ว
عينه عينه مرة.
You don't cry, you don't cry, you don't cry. You are the best, my brother.
Your brother.
Yes.
I miss you.
I miss you. In the big world have many many people, but Allah make we are meet. I will come back here.
Yeah.
إن شاء الله.
Inshallah.
ان شاء الله.
Let's go.
يلا.
Yusuf คืนสุดท้ายอะทุกคนมันรู้สึกอย่างนี้เองทุกคน นี่คือเพื่อนหนึ่งคนที่แบบดีกับเรามากทุกคน เขาแบบ
بلاش بقى
อยู่ด้วยกันนี่คือเขาจ่ายให้
عرقان. أنا عرقان، لا مش هنساك.
Next time inshallah.
هستعد خالص.
Don't ما هو ما تكلم يا ده استناك تكلمني.
ماشي. เขาบอกว่าจะรอเราคุยกับเขาตลอด
โอเค We are friend forever.
Forever.
Yes.
Every time.
I can talk with you in social media.
Of course. So I am waiting. I'm still waiting you, my brother.
Yes.
Nice to meet you. You don't cry. You don't cry. You don't cry. <laughs> You don't cry. You act <laughs> แสดงเนี่ย You don't cry. You are the best, my brother.
I
In Egypt many many people ใจดีกับกูอะ
المصريين يعني طيبين معاه.
และเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบดูแล ดีมาก
وانت برضو طيب أكتر واحد.
My brother, I will come here again.
Inshallah.
ان شاء الله.
Inshallah.
I'm waiting. Don't be late.
Don't be late ก็บอกว่า
إحنا نروح مع بعض.
อย่าสายนะเขาบอกว่าอย่าสาย
Don't be late.
Yes, inshallah.
ان شاء الله.
ผมบอกเขาว่าผมจะกลับมาประมาณอีก3หรือ5หรือ10 ปีข้างหน้าทุกคน
أيوة.
Thank you. You make me happy and safe in Egypt and Hamasa and every guys. ตลอดเวลาเกือบ20 วันที่อยู่เนี่ยกูโคตรมีความสุขว่ะ
إيه
بيقول له هو قاعد هنا يعني كان فرحان قوي.
Thank you.
We the best brother for you.
Yes. Thank you. See you later.
Thank you. You
I don't cry. I don't cry. อยากจะร้องไม่เป็นไรกูต้องเก๊กไว้ก่อน
<laughs> هو عايز يعيط أصلا بس
don't cry. <laughs> You cry. I see you.
مش عارف يعيط.
No, I don't cry.
I see you.
เขาบอกว่าผมร้องผมไม่ร้องทุกคน
<laughs>
คือแบบเราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอเขาอีกเมื่อไหร่ไงจะได้เจอหรือเปล่าทุกคน แล้วแบบถ้าเจออีกทีก็อาจจะ5 ปี10 ปีข้างหน้าแล้วแบบ มันแก่แล้วทุกคนเข้าใจไหม See you, my brother.
My brother.
Yes.
يلا بخير.
إلى اللقاء.
إلى اللقاء. It's been a long way. See you.
Without you, my friend.
Yes. <laughs> See you again.
I don't know.
อ่าจะร้องเพลงแต่กูร้องไม่เป็น See you.
سلام.
مع السلامة.
مع السلامة.
See you in the
You promise me you don't cry, Mahmoud.
I cry in my home, in my bed.
Yes, me too. Me too. ผมว่าผมก็ร้องไห้เหมือนกัน <sighs> ฮามาซะ
بالذات.
อยากจะคิดถึงไปแบบมากๆเลย
เหมือนกันเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ดูแลเราดี
هو بيقول انت برضه يعني بتحافظ علينا كويس يعني.
آه.
ครับกูจำนะทุกอย่างที่มึงทำกับกูอะวันก่อนมึงเลี้ยงขนมกูกูก็จำมันอยู่ใน
يعني اللي انت عملت كويس معاه هو عاين في قلبه، زي المرة اللي
แบบประทับใจ
أخويا.
فاتت انت رحت اشتريت له حاجات
حبيبي.
ฮาบีบี
حبيبي.
وبتعمل معانا كويس يعني.
คือปกติเวลาผมสลามกับเขาอะเขาแบบ see you, see you tomorrow
انت هتروح على فين يا يوسف؟
ها؟
เจอกันพรุ่งนี้นะเว้ยเพื่อนเวลากินน้ำชา
نروح القاهرة.
هتروح فين يعني؟
แต่นี่คือคืนนี้แบบ
دلوقتي هروح عند خالي.
see you next time ทุกคน
عند خالي ايمن.
next time ซึ่งเราไม่รู้ว่าแค่ไหน
حاجة ودعك.
เนี่ยเรามาถึงที่ร้านน้ำชาประจำเราแล้วทุกคน แต่
بيودع الرجال.
มันดึกเกินแล้วไง มันไม่มีคนนะทุกคนอัลตะกียะตะกียะ
هي.
ตะกียะร้านประจำผมเรียกที่นี่ว่าบ้านของผม ผมมีเพื่อนเยอะ ผมมีพี่น้อง ผมมีพวกเขาดูแลโคตรดีเลย อันนี้ก็เป็นร้านที่ผมมาซื้อประจำ ชั้น3ก็เป็นบ้านที่ผมเคยอยู่
يوسف ماشي النهارده.
ده ماشي خلاص والله.
والله.
นี่สุบอกว่าจะไปแล้วนะ
انت كمان.
اه، الوداع، حضن الوداع.
Nice to meet you
حبيبي.
Habibi ก็ทำเป็นอย่างนี้ทุกคนนะ
<laughs> أيوة،
حبيبي.
حماس
ฮามาซะ
حبيبي.
เขาจะทำฮาบิบี คือเอาง่ายนะเขาเป็นคนที่ดูดกัญชาเขาอยู่ในโลกนั้นนะเข้าใจไหม
ใช่
แล้วแบบวันนี้เขาเสียสละตัวเองอะปกติเขาจะเอาเวลาไปมั่วสุมแต่ว่าวันนี้แกไปดูผมเตะบอลอะทุกคนแบบใช้เวลาคุ้มมากมันซึ้งใจนะแปลให้เขาฟังดิ
يعني هو بيقول كل شوية لما بيشوفك يعني مش بيشوفك قوي،
ที่เข้าไปดูบอลกูวันนี้โคตร ประทับใจเลย
بس النهارده انت رحت مخصوص عشان تشوفه.
اه،
هو برضه يعني
آخر يوم.
My brother
مبسوط قوي.
see you see you I will miss you
الناحية التانية. لا انت <laughs> الناحية التانية كده.
<laughs>
آه.
I will miss you
حبيبي.
حبيبي
حبيبي.
เขาเป็นคนเดียวที่ทำฮาบิบีกับผมอย่างเงี้ย
حبيبي.
آه.
ทำทุกวันนะที่เจอกันอ่ะ
آه.
ก็คลิปนี้เนี่ยผมเสียดายอย่างหนึ่งที่ว่ามันมืดมันถ่ายไม่ได้เห็นชัดไม่ได้เห็นหน้าเต็มๆมันต้องพยายามดูอะแต่ว่าผมก็ถ่ายไว้ผมไม่รู้ว่าลงได้หรือเปล่านะมันอาจจะมืดถึงขั้นแบบดูไม่ออกเลยแต่ว่าผมก็จะลงผมจะถ่ายผมจะเก็บไว้ต่อให้ลงไม่ได้ผมก็จะเก็บไว้แบบไว้ดูเองอะทุกคนเป็นความรู้สึกที่แบบแม่งซึ้งว่ะคือยอมรับตรงๆนะว่าผมมาอียิปต์เนี่ยผมแอบคิดอยากกลับบ้านเว้ยแต่พอถึงวันกลับจริงๆอะทุกคนมันไม่ใช่วันกลับบ้านนะผมแค่จะย้ายไปอยู่เมืองอื่นแล้วมันก็แบบ
مجهز العربية.
รู้สึกเศร้าอะมันผูกพันอะทุกคนผมไม่ค่อยชอบการจากลาเลยอะ
ماشي.
แต่นั่นแหละมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ามีพบมันก็ต้องมีจากอะบางทีการจากลาเนี่ยมันไม่ใช่การที่แบบจุดจบก็ได้นะการจากลาอาจจะเป็นการเริ่มต้นของการกลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งอะทุกคนเข้าใจปะอนาคตผมจะกลับมาเจออีกความคิดผมตอนเนี้ยผมโคตรอยากกลับมาเลยจริงๆแต่ผมไม่ได้บอกว่าเร็วๆนี้อาจจะเป็น3 ปี 5 ปีข้างหน้าคือผมต้องกลับอะคือผมมีครอบครัวที่อียิปต์อะมันไม่เหมือนกับตุรกีญี่ปุ่นที่ผมเคยไปอะคือถ้าเป็นที่นั่นอะผมไปเที่ยวอะเหมือนผมเป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่ไปเที่ยวแล้วแบบเช่าโรงแรมนอนลุยแบบนู่นแบบเนี้ยแต่ที่เนี้ยผมมาแล้วแบบที่นอนผมก็นอนฟรีอะแล้วแบบทุกอย่างคือแม่งเขาทำให้ผมรู้สึกเหมือนผมเป็นญาติของพวกเขาอะการต้อนรับอะไรเงี้ยมันแบบมันทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากๆเลยเหมือนเราเป็นลูกหลานของเขาที่แบบไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วนะพอกลับมาก็ต้อนรับแม่งโคตรดีอะทุกคนรู้สึกอย่างนั้นเลย
باي باي.
ไปเดี๋ยวเราต้องไปละ See you
يلا.
حبيبي يا بالذات.
توصل بالسلامة.
حبيبي.
ฮะบีบี
عامل
ฮะบีบี
حبيبي.
ฮะบีบี
حبيبي.
ซึ้งเลยว่ะ คืนนี้
إلى اللقاء.
อิลลิก็
اللقاء.
إلى اللقاء.
เป็นไง
คือแบบผมรู้สึกจะร้องเลยเวลาอะไรนะ
ฮามาซะ
เออกับฮามาซะ
คนสุดท้ายเมื่อกี้
เพราะเขาคือผมสนิทมากๆเลยที่นี่ เออ
ส่วนผมอ่ะก็สนิทแต่ไม่ได้แบบถึงขั้นมะห์มูดหรือว่าคาลิดเมื่อกี้ ผมยกให้มะห์มูดเป็นเพื่อนที่ผม
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลย เพราะหนึ่งเราเขาคุยอังกฤษได้ด้วยแล้วก็เราก็พอจะคุยกันได้ไม่มียูซุฟ
อืม
ส่วนที่สองก็ คาลิด ที่สามก็ ฮามาซะก็ทุกคนก็เท่ากันแหละผมไม่ใช่ว่าแบบนั้นนะคือ
อืม
เท่ากันทุกคนอ่ะทุกคนเศร้ามากเมื่อกี้ผมจะร้องนะทุกคนแต่ผมเก๊กไง คือมันจะมีช่วงหนึ่งนะที่เราลากัน
น้ำตา แบบตาแดงเลยอ่ะ
แบบไม่ได้ถ่ายวิดีโออ่ะเหมือนเราคุยกันนะ
อ่า
คุยกันอ่ะตอนนั้นเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอแกตาน้ำตาซึมนะ ผมก็เหมือนกัน
น้ำตาไหลอ่ะแต่เขาปัดไม่ให้แบเห็น
แต่ตอนนั้นเราไม่ได้ถ่ายคลิปไง
ไอ้วะ อ๋อ
แหมลืมรองเท้าอ่ะเออว่ะลืมรองเท้า เขาเรียกมาให้ไปเอารองเท้า เออว่ะรองเท้าฟุตบอลผมอยากให้มามุดว่ะ แต่ว่าเราลืมเมื่อกี้ คือผมคิดว่าเขาจะมาลากันที่หน้าร้านกาแฟว่าอย่างนั้นมันสว่างไงแต่เขา ขอลาตรงนั้นเลยแล้วผมก็เอ้า คือรองเท้าอ่ะ ตั้งใจจะให้มามุดเว้ยต่อให้เขาใส่ไม่ได้นะแต่ถ้ามีแขกมาเที่ยวอ่ะ แล้วแบบต้องการเตะฟุตบอลเหมือนผมอ่ะให้เอาคู่นี้ไปใช้
อ่า
แต่ว่าเราลืมเมื่อกี้ ตอนนี้เวลา ตี 3:20แล้วทุกคนนะซึ่งผมจะต้องขึ้นรถบัสเนี่ยไปยังไคโรเนี่ย 5:30อ่ะทุกคน 5:30ก็ประมาณอีก2ชั่วโมงผมต้อง move on แล้วทุกคน คือผมมีเวลาน้อยมากในการไปอาบน้ำอะไรอีกเยอะแยะเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผม ค่อยถ่ายมันมืดด้วยแหละทุกคนไปละบาย
บนเส้นทางที่เราเดินผ่านมาไกลแสนไกล สิ่งนั้นมันคืออะไร เกิดคำถามขึ้นมาในใจ วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือคำตอบที่ใช่ ฉันเรียกมันว่าความฝัน
ในเมื่อคนเต็มทุกคนนะเขาก็เลยเปิดท้ายรถเพื่อที่จะให้นั่งอย่างนี้ทุกคนคือคนอียิปต์เขานั่งกันอย่างนี้เลยนะ Let's go
Let's go.
ข้างในมีอีก ตอนนี้เรามาถึงแล้วทุกคนนะที่ขึ้นรถบัสคือแบบโคตรมืดทุกคนคือเขาไม่เปิดไฟเลยอะ
ใช่
แล้วแบบคนก็ไม่มีอะมีแค่ 2-3 คนแล้วแบบคนไหนพนักงานคนไหนผู้โดยสารทุกคนอาจจะเป็นเพราะเราซ้อนเยอะเกินไง ใช่เปล่า
ประมาณนั้น
เนี่ย